อีสานคนนี้ กับเทพธิดาลำเพลินดาวรุ่ง พบกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อุ๋งอิ๋ง คนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนหักหนูให้มันให้แก่น กราบจากแฟนๆขอความเห็นใจ โอ้ ฮะโอฮะโอฮะโอ โอฮะโอ ฮะโอฮะโอ ละนอ ไอ้บอกฮักกันแล้วรักความเป็นอีสานได้บ่ กินปลาแดกไอ้หอมบ่นอฟังลำเป็นบ่นอเต้นนาน ชีวิตเปื้อนฝุ่นต้นทุนบ่หลายหัวใจอีสาน หากอายบอกว่าฮักกันต้องสอบให้ผ่านวิชา หากิน ก็เพราะความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ แต่คว พ่ายแพ้ผู้บ่ได้แปล ว่าต้องมองมนหมอลำเสียงแคนเสียงพินเป็นวิตามินเสริมแรงดิ้นรนบ่ลืมให้เกียรติความจน มาก้าวพ้นทางเดินแห่งกันดารบ่ลืมให้เกียรติความจน ยังเบาลาวน้ำกันทุกคน มาเจอไทยบ้านเดียวกัน
เสียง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  ศิลปินจากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจากเจ้าของรางวัลอันดับหนึ่งคมชัดลึกอวอร์ดเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับ วันนี้พบกับโชว์ใหม่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ
ละโอยน้อละพี่เอ๋ย โอ้ยละน้อหัวใจเอ๋ย ละฟังคำคนนอสายเปรียบคือไฟ ละไม่ฟ้า สาวคนใดหัวซาเผาราน้องเปื่อยไหม คดีอายนั้นเยอะแยะ พอปานฟ้าผ่าแรง พอปานฟ้าผ่าแรง ลงตำแหน่งนกกลางใจ พวกคือบังคับให้ลุยไป เพราะหักบ่ใจ น้องไปแล้วน้องไปแล้วน้องไปแล้ว เคยฟังหมอลำเรื่องสีทนมโนราก่อนถูกการมาเอาความคลองนางไม้ มโนราเล่นน้ำเพลินใจ ก็ถูกจับไปถวายเท้าสีทน แต่สำหรับน้องบ่ได้เล่นน้ำดอกอายแต่กำลังเล่นกับไฟที่เผาใจร้อนลน บ่ลงหักอายแบบบ่มีเหตุผลหูเพียงว่าหักจนถอนใจ บ่ทัน ว่าตอนนั้น ว่าตอนนั้นสิเพื่อปีกลางห่างคือมโนพิลานั้นหมอลำเพิ่นเบา สุขหรือเศร้าสุขหรือเศร้าสิโซตายน้ำพีน้ำพีว่าน้ำพีน้ำพีให้หรือพีของพี่หักอายคงไปไอ้ก็บ่มาเวินเวินจะเวิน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 จะเวินเวินจะเซินคือมโนพิลานางเสินปีกอยู่เธอ สิเล่นกับไฟสิเผาสิไหม้สิลวกสิลนหากแต่ยังว่าสิขอคนขันบ่รู้ตนให้เราได้ ว่าหักข้าขอบ่ห้องบ่ขอบ่เถียงผู้ใดบอกคำเดียวว่าโสตายคนรักที่ให้ ขอให้ ได้ทาง โอ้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  โอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ ว่าตอนนี้สิเพื่อปีกลางห่างว่าตอนนี้สิเพื่อปีกลางห่างคือมโนพิลานั้น มโนลาออกเชิญเด้อใจอายไม่ไผปากของแท้เวินเวินจะเวิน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 จะเวินเวินจะเซินคือมโนพิลานางเซินปีที่เทิงฟ้าเจิดเวลาบ่ซาคนหาว่าขอแค่อายใจอายคิดถึงน้องสำใดว่าตอนนี้ว่าตอนนี้สิเพื่อปีกลางห่างคือมโนพิลานางเจิดพี่เลยน้องพี่ เจอ หวนกันต่อกันแล้วกันค่ะ
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดหนึ่งวันหนึ่งมาแรงหนึ่งล้านวิว สาวสำน้อยค่อยหัก กับซิงเกิลที่เป็นไวรัลทาง TikTok นะครับ
ดาวแม่จ้า โอ้ยเด้ชายฟ้าห้องใดกับไฟเว้งจันฟ้าห้องใดกับไฟเว้งจันหัวใจนางลำพันกับพี่ย้อนสร้างบ่ตอนไหลมาพี่แน่สร้างบ่ตอนไหลมาพี่แน่เห็นแต่ฟ้าเหลี่ยแม่เวินเลยลงว่าดอกคงน้องมีจมน้ำเสียงหาผู้เพียงมองมากหาคนคือน้องจับต้องได้มาเด้อคุณพี่จับต้องได้มาเด้อคุณพี่น้องมาตีดอกไอ้คือแม่เจ้าหักนางเส้นลูกล่างกำลังพังไว้เดินเส้นลูกล่างกำลังพังไว้เดินสาวสมัยลำเพิ่นเอินหาแม่ซอน ย้อนความหักหลายพี่สาวขึ้นไม่ได้บ่ทันมีหอยบอกมีคนอุ้มคนอ้อยแต่บ่ได้เส้นคนไปจาก บ่จะบ่ได้ซอยเสมอไปกันบ่ยังพอยังแม่เพิ่นหัวใจอีลายังนกยังแดงดอกแก้มก็ยังเต็มแสงแสงหัวใจยังแดงที่ว่าฟ้าชมพูหัวใจยังแดงที่ว่าฟ้าชมพู ยืมไว้สู้แฟนสู้ยังห่างยืมไว้สู้แฟนสู้ยังห่างหัวใจยังข้างข้างลงดอกเคยมีถ้าแต่พี่ผู้บันทันเคยเห็นใจที่เป็นคนใดคือแฟนของน้องจับจองไว้จะขอแอบแฟนเบิ่งจับจองไว้จะขอแอบแฟนเบิ่งในหัวใจจังเลิงนั่งเกินก็นอนเกี่ยวอ่อนซ้อนเกี่ยวอ่อนซ้อนกันยังอ่อนอ่อแอมาแม่มาเด้อมาเบิ่งใจสาวน้อยเตรียมตัว I love you ไพบูลย์สิว่าหัวใจ อาเด้ออายแม่นผู้ใดมาเป็นผู้คอยไปสิจับสิจองสิมองสิมาอีนางน้อย ใจสมอยก็ยังว่าได้เนื้อคู่ น้องคนก็ยังมีผู้เขาละคันผู้ยามเศร้า คนคือเฮาที่บ่มีอุบัติแน่บ่ รอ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  ให้พอ ที่เป็นผู้ยังได้เอ ใจยังเอ็นี่หัวเธอหน่อยใจยังเอ็นี่หัวเธอหน่อยหัวใจสาวน้อยมาหน่อยบ่เคยถ้าเนี่ยไว้สิเคยหากน้องหาประตูใจรอผู้บ่ทันเคยพอ
ให้ร้องจบก่อนให้ร้องจบก่อน
ผู้บ่เค
รอรอ
ยน้อยเห็นซอย
นางเอกน้อย
พิเศษนี่แม่นานาเวทีเด้อจ้าเด้ออย่าย้อนว่ากันได้รอบนี้เด้อแม่เด้อ
รอรอ
สอดส่องสายตาคือแค่ขาลาลอยหอดว่าเห็นหน้าจอยนางเอกน้อยผิดบังละเนาะบ่เคยนั่งท่าน้องเดินหันมาไอ้ส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอเมื่อนี้นอรออายบ่เห็นจะจัดจะเส้นใจเป็นพี่วอนพี่บอนหัวใจอ่อนหอนคือคนทานไฟร้อนสำนักอีกหน่อยผู้ใดที่คอยเอาใจมาปนวันนี้นอน้องว่าใจล้นบ่แต่คนเคยให้ แรงใจ เอ๊ะเอ๊ะ จำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นจำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมเบินเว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 ินหนาวสบายจะเดินหากันทีไอ้บ่จริงใจต้องมา วาสนาเฮาน้องน้องจำนางเอกน้อยน้องยังด้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พอสำนีหน้าก็พอสำนีก็เลยหลงหักนะ แต่บอกไปยังศาสนาของเฮามันดอยอาย ไปลอยลอยยิ้มนางน้อยคอยทำพรบ่คือตัวละอายจังมากอายจังสอนยามที่ใจเจ้าติดออตอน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 นำเขา ยังไม่จ้า เศร้าลักเป็นผ้าบางก็ยังมีน้ำยามตาอร่อยอยู่สู่แห้งไว้บ่นอนใจคือมาทอน้ำตาไหลถูบ่ลำบ่ได้บ่สู้น้องขอละน้ำคอยลาอยู่ให้คืนมาอยู่แรงใจให้ ไปนั่งลานั่งลาอยู่ข้างนั่งลานั่งลาอยู่ข้างเขาบอกไงเด้อลาลุงลายสาวพาหัวเกตสีสเกตบ้านน้องมาห่างบ่ได้ลางแม่นหักใจตายเป็นพี่น้องกันสิทาได้เป็นมาน้องกันสิโกนเขียนเป็นคนลมม้อยอายมาเด้อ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 กับอายมาฟังน้องแม่นอ้อลำอย่าได้ดังกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยลอยไปหายเอิ้นคนถูกใจให้คืนคงให้คืนคงเออ เอ๊ะ เตรียมตัวนะแม่เด้อ ตามหาอ้ายหัวงานก็บ่เห็นต้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอ้ายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องนี่เต็มใจหลายแต่เศร้าแต่สายบ่เห็นอ้ายมาบ้านที่จริงน้องก็ย่างตามหาที่ยังที่ทั้งคิดช้าก็ยังแอบหาบ่พอ เสียใจละเด้คันว่ายังแค่นั้นกันก็รอถ้าบ่เห็นพันมาพออ้ายมารอไอ้น้อยอยู่ข้างเด้ง พี่พี่สาวสองส่งเสียงนะจ๊ะ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงมาเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ตกตะลึงไอ้นี้คู่แล้ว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 แต่เลยแซวให้บ่เศร้าถึงใจเราเข้ามาถึงคู่น้องยืนดูคู่ข้างดึงดึงตกตะลึงน้องมาถึงเธอสัญญานัดเจอบ่เห็นอายบ่เห็นอาย ตามหาอ้ายหัวงานก็บ่เห็นต้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอ้ายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องนี่เต็มใจหลายแต่เศร้าแต่สายบ่เห็นอ้ายมาบ้านที่จริงน้องก็ย่างตามหา ยวไปทั้งชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอเจ็บใจเธอเด้เพิ่นว่าน้องเทนักแก่ก็รอหาคนหนุ่มพัดมาพออายมารอให้น้อยอยู่ข้างเดียว หาผู้ใดน้องผู้บ่าวน้อง เอ๊ะ นั่งกันอยู่ข้างสไลเดอร์นั่งกันอยู่ข้างสไลเดอร์เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ตกตะลึงไอ้นี้คู่แล้ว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 เลย ใจเรามาเป็นคู่ลองคิดดูก็โยกกลางเด้งดึงตกตะลึงน้องมันไปเถอะสัญญานั้นเธอไว้ทันได้ บ่เห็น ขออนุญาตแนะนำเนื้อแนะนำตัวเป็นทางการกันแล้วกันนะคะเด้อ สุรินทร์สุรินทร์จ้า ยาวมาก ยืมตัวแดนเซอร์เนี่ย เอาไปแดนเซอร์เนี่ย เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ย มือสิบนิ้วรัตนาพรอ่อนมาแรงแฟนจริงใจผสมด้วยใจหวังฝากแฟนๆที่เชียร์ให้เด่งดังให้สมหวังดังใจตลอดมาขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลาโอ้แม่จ๋าอย่าลืมแม่ห่างกันฉันก็รับใจ กันได้บอกผู้สอนมาได้มีอาจารย์เต้านักเลงผู้เขียนก่อนลำสิ่งหาสอนองตั้งใจแย่จบมาแม่เรียนโอ้น้องพันสิจังได้รับหากินส่งเรียนจากของใจ เสียงยังไหวคุณคุณผู้ของหนูทรงเสียงยังไหวคุณคุณผู้ของหนูทรงให้ดำรงเอาไว้เป็นเนื้อไตสวยแย่เคยเห็นแต่เปิดทั้งหมดที่หัวหมอจนผมสับดังท้องพอมาพบกับว่าได้ แต่อย่างไรหนูยังสู้ทนอยากออกจากความจนกับคนที่นินทา อาชีพหมอลำจะพึ่งที่บูชา อาชีพหมอลำจะพึ่งที่บูชาขอแค่ท่านศรัทธาช่วยกันอย่าลืมใจ เหนื่อยกายแต่ใจทนสู้เอาความลุกอยู่เป็นหมอลำก้าวไป เส้นทางมันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางมันอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจขอแฟนให้คนนางขอเคียงข้างส่งใจแฟนทุกที ขอเคียงข้างส่งใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้มีสุขล้นอย่ามนมอง ฟังลำลองระวังที่มาเธอคือคำหวยรวยเบอร์เด้อแฟนอย่ามีหง ให้มาก่อนให้เงินทองดอกมา ให้มาก่อนให้เงินทองดอกมาผู้คนนั่งดังให้ได้เงินเลือดใส่ดอกเต็มมือรวยสูมือให้มีคนนับถือหลายทำให้ที่แสงดังให้สุขกายสบายตนให้คนนับหน้าถือตาให้ดอกความสักทองการจงเจริญความเจ็บปวดลายมาเผชิญ ความเจ็บปวดลายมาเผชิญจะนอนเรือให้โชคโชค หากมีงานจ้างเอิญเจ้าอย่าลืมส่งข่าวหนูมาลำอีกที รัตนาพรก็พร้อมยินดีรัตนาพรก็พร้อมยินดีหอบรับใจน้องพี่แฟนแฟนดีใจขอฝากไว้ไหนผมใจเราคือเก่าขอฝากไว้ไหนผมใจเราคือเก่ารัตนาพรเธอเจ้าขอกินข้าวดอกมา เดี๋ยวลุงป้าเจ้าพาใจใจลุงน้องบ่อยู่ลำโพง ต้องใจแฟนบ่มีสินนะ เอาเอา เอ๊ะเอ๊ะ ยาวไป เอา แม่ถูกว่าแม่ เสียงปรบมือสดๆนะคะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ผู้ใดปรบมือขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งนะแม่เด้อ
เพื่อนจะเพื่อนจะว่าจะถือเลขเพื่อนจะว่าทีหนึ่งแต่บ่ายมืออุ๋งอิงวันบันเพื่อนว่า
อืม อีหยังเดี๋ยวนี้เป็นหยังวันนี้ผิดปกติเด้
ฮะ ฮะ
ตั้งแต่เปิดวงมา
เออ
เนี่ยมือนี่ละพ่อโจไม่ยืนมองนี่นี่
มันหนาวมันหนาวพอได้ออกมาแก้หนาวลูก
แกหนาวยัง
ยังว่าขอเสียงคนบ่ยานหนาวเนี่ย ขอเสียงคนหนาวมาอาบเนี่ย
โอ้หลายกว่าคน
อย่าปากที่เราว่าน้ำบ่อาบแม่ ที่ลากับผู้หนึ่งนั่น
อย่าปากคันเฮาบ่บอกเพิ่นก็บ่ฮู้ได้ลูก
โอ้ยพ่อ
พ่อเป็นกุยกุยเลยเนาะ
ผู้ใดจังใดผู้ใดสิบ่อาบน้ำมางาน
สุดยอดอีหลีพี่น้องกำลังใจเนาะโอ้ยผู้ใดติดตามทางโซเชียลเนี่ย หลายคนนะครับเราเมืองแต่แต่เพิ่นมาสมัครกับแม่อยู่หลังห้านผมเห็นบ่ น่าเห็นบ่เมื่อบ่ได้เบิ่งบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้า
ขอเสียงคน ขอเสียงคนบ่อยากหนาวเนี่ยจ้า เอามา ตั้งบอกลายเสียงคือซ้ำนี่บัดนี้
มันห้องบ่ออก
เอาเพิ่นว่าแม่บอกว่า ดูตั้งแต่บอสโจมาสมัครหลังห้านว่าซั่นแม่ก็สนุกก็เป็นบอสที่สันค่ะแม่นบ่
เป็นยังไงมาเรียนมาสมัครกับแม่อยู่หลังห้าน สองปีเต็มๆแล้วพี่น้องนะครับขอบคุณทุกกำลังใจพึ่งขึ้นบ้านใหม่ไปวางวันที่สามสิบเอ็ดเมื่อกี้นะครับขอบคุณพี่น้องที่เป็นกำลังใจแรงใจแรงใจให้ศิลปิน
โอ้ย
นะครับสาวน้อยจังหวัดศรีสะเกษเฮา
อหย่างน้อผู้สาวหกสิบปีเนี่ยมากรีดดังแท้พ่อโจรอป่ะจ้าโอ้ย
นะครับ ถามอีกแน่
เดี๋ยวสิว่ารอถอแม่ บอกเพิ่นจ่ายค่าหัวอันเข้าเจ้าก่อนน่ะ
คำตอบยังนี่ซื่นใจเลยเรียนไปตั้งแปดโมงเช้าไปเลยบางวันนี้ไป
หืม ว่าแต่เขาส้มนิดหน่อย
พ่อโจหล่อมากเลย เพื่อน
หืม ส้มแต่พอผู้เดียวแต่ละแม่ หลาก็อยู่ข้างๆคือกันนี่นี่ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะมวนกันต่อกันแล้วกันนะคะเด้อโซเลกันโดนหลายเดี๋ยวเพิ่นสิบ่ได้พากันเต้นดอก
อ่ะอุ๋งอิ๋งไปแม่ฝากเพลงนี้กันแล้วกันครับหยิบยื่นเพลงของ พี่ก้อยชลนีครับ
ขอบคุณค่ะ เอ๊ะเอ๊ะขอบคุณค่ะแม่ โอ้ละนอความหักตอนนี้ มันสำคัญที่บ่มีอีหยัง ความปวดร้าวในใจมันก็นำถึงอายกระทำกระซ้ำบ่ สวง เจ้าของเขาตัวหน้าเขาก็ห่วงเป็นธรรมดาเคยหักเมาหักที่บ่ สวง พอรักความปวดร้าวอยู่แค่ไกลที่ไว้ใจเจ้าหลายเขาบ่อาจย้อนเวลาได้ก็ไปแก้ไขหยังก็เลยย้อนใจหมอลำให้หักของหักที่เสียไปบอกเลยว่าเคยเสียดายส่วนเวลาที่มีเธอมาก็คนที่ใจหักผู้ใดก็หักแท้บ่อยากสิเสียใจห้องให้ก็ห้องบอกไปมันบ่ได้อีหยังก็เลยมาห้องหมอลำได้ให้ลืมเธอจบจากก่อนขอไว้อะไรสักทีละเธอขอโทษที่เผลอ ห้องให้ฟังตอนที่คิดฮอดเธอ ฝันยังเธอเธอมาให้ใจลาลอยฝันให้มีผู้สอนที่คอย เดียวใจเจ้าเพียวให้นางใจมาหาเดียวมาแต่เขามาเที่ยวหลงลืมความเมาไก่บ่ขาวบ่ลืมบ่ใช่ใจตัวน้องมาลืมผู้คอย สั่ง ได้ คุณแม่เสื้อลายจ๋า สุดยอดมากที่แม่ เอ๊ะเอ๊ะ เจ้าพวกเขาตอนหน้าห้องหลงห่วงเป็นธรรมดาต้องให้ฮักเมาฮักยังบ่ สวง ขอทบทวนทุกอย่างที่เฮ็ดไว้ที่ไว้ใจเจ้าหลาย เขาบ่อาจย้อนเวลาได้มาไปแก้ไขอีหยังก็เลยอยากใจหมอลำที่ฮักของฮักที่เสียไปบอกเลยบ่เคยเสียดายช่วงเวลาที่มีความหมายเพราะคนที่ใจฮักผู้ใดก็ฮักแหงบ่อยากสิเสียใจห้องให้ก็บอกออกไปมันบ่ได้อีหยังก็เลยมาห้องหมอลำใจให้ลืมเธอให้จบจากก่อนขอไว้อะไรซ้ำนี้ละเด้อขอโทษที่เธอ ห้องให้เขาบ่อาจย้อนเวลาได้มาไปแก้ไขอีหยังก็เลยอยากใส่หมอลำไม่ฮักของฮักที่เสียไปบอกเลยบ่เคยเสียดายช่วงเวลาที่มีความหมายเพราะคนที่ใจฮักผู้ใดก็ฮักแหงบ่อยากสิเสียใจห้องให้ก็บอกออกไปมันบ่ได้อีหยังก็เลยมาห้องหมอลำแต่งให้ลืมเธอที่จบจากก่อนขอไว้อะไรซ้ำนี้ละเด้อขอโทษที่เธอ ห้องให้บางตอนที่คิดฮอดเธอ ขอโทษที่เธอ ห้องให้ บางตอนที่คิดฮอดเธอ เย้ ขอบคุณค่ะ ส่งมาเช่นต่อไปกันแล้วกันค่ะเดี๋ยวพอกันเวลาในช่วงรับหลังต่อก่อนนะจ๊ะเด้อ